ครับวิมานดิน chanel เกษตรตามรอยพ่อ วันนี้เรามาอัปเดตพืชผักสวนครัว หลังจากที่ ไม่ได้ลงแนวเขียวอะไรอย่างนี้มานานแล้วครับ หลายวันแล้ว ครับ วันนี้ ให้มาดูมะเขือ ยาว <laughs> หลายอย่างครับ ก็ เจริญเติบโต เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ สูง แซงมะเขือยาวไปแล้วครับ ข่า ปลูกในล้อยาง ดินก็นิดหน่อยครับ นะฮะตะไคร้ ก็ ทำแบบง่ายๆครับ ไม่ได้ไปเน้น ที่การลงทุนอะไรมาก เพราะว่า มันไม่ใช่พื้นที่ของบ้านเรานะครับ ก็คงจะประมาณว่าทดลองปลูกไปด้วย เพราะที่นี่เป็นน้ำก่อยครับ แล้วก็ ดอกผลที่มันออกมาเราก็ได้เก็บมากินนะครับ ก็ได้ผลระดับหนึ่งนะครับ นี่มัน ดินฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ คงจะเป็นเพราะเราใส่ใจมันด้วยมาครับมะเขือเทศ นี้ ใช้ทำกับข้าวเป็น ข้าวผัดได้นะครับเนี่ยลูกสวยด้วย ง่ายๆครับ ก็เล็กๆน้อยๆนำมาฝาก ครับ อันนี้เป็นผัก อะไรเอ่ย นะฮะกำลังจะห่อผักกาดขาวแต่กำลังจะห่อ ซึ่งร้อนร้อนมากเลยนะครับ ร้อนมากเลยที่นี่ร้อนมากเลย ครับ จะร้อนมากเลยแล้วก็ วันนี้วันที่20 มีนา อากาศอุณหภูมิร้อนมากครับ นะฮะ ครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปมีเล็กๆน้อยๆนำมาฝากเพื่อนๆ ต้นส้มโอ ที่เห็นเนี่ยต้นส้มโอครับ เกิดจากเมล็ดนะครับ เนี่ยฮะ ต้นส้มโอ ต้นส้มโอนะครับ แล้วก็ อันนี้อ๋อโทษทีนะครับ อันนี้มะนาวครับอันนี้มะนาว เกิดจากเมล็ดเหมือนกันนะครับ เกิดจากเมล็ดเหมือนกัน ก็ แต่เดิมมันจะอยู่ในกระถางนะฮะแล้ว ก็เกิด หลายต้น ผมก็เลยย้ายมันลงกระถางแบบนี้ฮะย้ายคือจับแยกออกมาตั้งแต่ยังเล็กอยู่เลยครับ เกิดจากเมล็ดที่ผมนำส้มโอมาปอกขายนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอามารวมใส่กระถาง เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับ เพิ่งหนีนะครับ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ เป็น กระถางมะเขือเทศ แล้วเห็นต้นมะนาวยังครับ เนี่ยฮะ อันนี้ยังไม่แยกออกมา เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันจะชื้นกว่า อีกอย่าง มันเกิดติดกันชิดกันเกินไปครับ ถ้าออกมามันกลัวมันจะไป รบกวนระบบรากเขา เดี๋ยวเอาไว้ให้เขาเจริญเติบโตกว่านี้ก่อนครับ ครับเล็กๆน้อยๆครับ ที่นำมาฝาก ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดนะครับ เราเพียง เราก็ให้มันมีความชื้น รดน้ำให้มันมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ ตะกร้ามีดินมี ใยมะพร้าวมีอะไรก็ได้ครับ ที่ถ้าอยู่ตามบ้านนอกเรา ก็เป็นฟางเป็นอะไรครับ เอามาคลุมไว้ แล้วก็พรมน้ำ ครับ ก็ตามแผนก็คือ จะให้มันโตเราก็จะเอาไปปลูกที่บ้านนะครับ อันนี้เป็นมะนาว แป้นอันนี้มะนาวแป้น แล้วก็ส้มโอทองดีครับ เกิดจากเมล็ดที่ผมซื้อมาขาย ส่วนมะนาวนั้นผมซื้อมาทำกับข้าวครับ ก็เลยให้ทางแม่บ้านเขาใส่ในตะกร้าไว้ รดน้ำผมก็เลยจับแยกออกมา ครับ วิมานดินฟาร์ม chanel ครับ เกษตรตามรอยพ่อนะครับ ถ้าเห็นมีประโยชน์เป็นสาระก็อย่าลืมกดติดตามกันบ้างนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ครับสวัสดีครับผม